สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ขอบพระคุณความรักและสันติสุขที่มาจากพระเจ้าพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับเราทั้งหลายเสมอ Happy Father's Day วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญ เป็นวันที่เรามีความชื่นชมยินดี เรื่องที่จะกล่าวในเช้าวันนี้ก็มีสองประเด็นด้วยกันที่พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ชายและการเป็นพ่อ พระธรรมสองตอนที่จะขออ่านก็คือจากพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดจนกระทั่งถึงข้อที่สิบเก้าและอีกตอนหนึ่งจากพระธรรมแมทธิวบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ผมจะอ่านจากพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบเก้ามีความว่าดังนี้ พระองค์จึงตรัสแก่อาดามว่า เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำของภรรยา และกินผลไม้ที่เราห้าม แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากจนตลอดชีวิต แผ่นดินจะให้ต้นไม้และพืชที่มีหนามแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชต่างๆของทุ่งนา เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับเป็นดินไป เพราะเราสร้างเจ้ามาจากดิน เจ้าเป็นผงคลีดิน และจะต้องกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม อีกตอนหนึ่งจากในพระธรรมแมทธิวบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่มีความว่าดังนี้ ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาผจญ และพระองค์ทรงอดพระกยาหารสี่สิบวันสี่สิบคืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงอยากพระกยาหาร ส่วนผู้ผจญมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เมื่อพี่น้องได้อ่านได้ฟังพระธรรมสองตอนที่ผมได้อ่านไปอาจจะมีความรู้สึกแปลกใจว่า ทำไมเอาพระธรรมสองตอนนี้มากล่าวในวันพ่อ ความจริงพระธรรมสองตอนนี้มีความสำคัญและเป็นที่มา ของอะไรอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ชายหรือมนุษย์ ที่ต่อมาได้เป็นพ่อในโลกนี้ พ่อในโลกนี้ หรือที่เรามีความสัมพันธ์หรือส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องนี้มีโอกาสได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพ่อสามบุคคลหรือสามระดับด้วยกัน บุคคลแรกก็คือพ่อที่อยู่ในครอบครัวของเราผู้ซึ่งให้กำเนิดแก่เราทั้งหลาย บุคคลที่สอง ก็คือพ่อแห่งแผ่นดิน ในที่นี้คนส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทย เรามีในหลวงซึ่งเราเรียกว่าเป็นพ่อหลวง ที่เสมือนกับเป็นพ่อของแผ่นดินพ่อของประชาชนทั้งหลายหรือผู้คนทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เราทั้งหลายมีพ่อของจักรวาลหรือพ่อใน ฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกก็คือพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสอนให้สาวกของพระองค์เวลาอธิษฐานหรือเรียกพระเจ้าพระองค์ทรง สอนให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาหรืออับบา หรือพ่อ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีความหมายต่อเราทั้งหลายทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะมีการกล่าวกันเกี่ยวกับเรื่อง พ่อในครอบครัว ซึ่งจะมีพ่อคนหนึ่งแล้วก็จะมีลูกอีกคนหนึ่งที่จะพูดกันถึงประสบการณ์ หรือพระพรในชีวิตของเขาที่มีความสัมพันธ์หรือมีความสัมผัส ในบทบาทของผู้เป็นพ่อ ส่วนเรื่องพ่อของแผ่นดินที่เราทั้งหลาย มีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านไป สำหรับผมเองถ้าหากว่าเสิร์ฟย้อนหลังกลับไปถึงบรรดาบัมพบุรุษของผมแล้ว เมื่อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่ผ่านไปในสมัยรัชกาลที่ห้าคือในสมัยของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์ จุฬาลงกรณ์ รัชกาลที่ห้านะฮะคือเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วคุณทวดของผมคือ คุณพ่อของตา หรือคุณ ตาของแม่ของผมนั้น ตอนนั้นอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดปี ท่านป่วยลง ต่อมามีโอกาสได้ไปรักษาตัว ในโรงพยาบาลของมิชชันนารี ไม่เพียงแต่ว่าท่านได้รับการรักษาทางฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น เออไม่ใช่รับการรักษาทางฝ่ายร่างกายเท่านั้นท่านได้รับการรักษาทางฝ่ายจิตวิญญาณด้วยคือท่านได้รับเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด แล้วก็มีมิชชันนารี ได้มีการมา ถาม คุณทวดของผม ที่เห็นหน่วยก้านก็พอใช้ได้ อยากจะแนะนำงานอย่างหนึ่งที่ประเทศไทย ตอนนั้นท่านอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะ อยู่แถวแต้จิ๋ว อยู่ที่มณฑลแต้จิ๋ว ว่ามีงานโรงพยาบาลที่เมืองไทยสนใจไหม ท่านก็ตอบรับที่จะไปทำงาน แล้ว ได้ยินได้ฟังว่าเมื่อท่านเดินทางมาประเทศไทยนั้น ในเวลานั้นประเทศไทยมีรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด องค์หนึ่งของประเทศไทย ประเทศไทยกำลัง ก่อสร้างสร้างเนื้อสร้างตัว ในเวลานั้นประเทศไทยนั้นถ้าจะว่าไปแล้วมีความเจริญเทียบเท่ากับประเทศญี่ปุ่นหรืออาจจะมากกว่า พ่อหลวง เปิดโอกาส ให้พี่น้องที่มาจากต่างประเทศโดยเฉพาะคนที่มาจากประเทศจีน มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวในประเทศไทย ได้ให้เงินห้าบาทเอ่อได้เงินสามบาทแก่ทุกคนที่เข้ามา สามบาททุกวันนี้มีค่าอาจจะไม่มากน้อยมากซื้ออะไรไม่ได้ แต่ในเวลานั้นเท่าที่รู้ก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม ราคาเพียงหนึ่งสตางค์เท่านั้น นั่นหมายถึงว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในประเทศไทย เขาจะมีอาหารกินอย่างน้อยหนึ่งร้อยวัน นะฮะไปซื้อกิน แต่เราก็พบว่าคนจีนส่วนใหญ่ หรือแม้แต่พวกบรรพบุรุษของเรานะฮะ อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยวันหรอกอาจจะสองวันหรือสามวันเขาก็มีงานทำแล้วก็สามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวขึ้นมาได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพ่อหลวงที่มีความกรุณาต่อประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยนั้นแล้วก็ต่อ คนที่มาอาศัยภายใต้ การคุ้มครองของพ่อหลวงของเรา และยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งหลายถ้าหากว่ามีประสบการณ์กับพระเจ้า เรารู้ว่าเราทั้งหลายมีชีวิตที่ดีกว่าเพราะพระองค์ทรงอวยพรชีวิตของเราไม่เพียงแต่ประทานความรอดให้แก่เราทั้งหลายเท่านั้นพระองค์ยังทรงประทานสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายในทุกวันนี้ด้วย ทีนี้อยากจะให้เราทั้งหลายกลับไปดูเพราะว่า ต้นตอในชีวิตของเราที่กล่าวไว้ในพระธรรมปฐมกาลนั้นเป็นส่วนที่เราไม่ควรลืม ในปฐมกาลโดยเฉพาะในบทที่หนึ่งและบทที่สอง ได้กล่าวถึงการอวยพรของพระเจ้า พระองค์ทรงอวยพรมนุษย์ชายและมนุษย์หญิง ให้ครอบครัวซึ่งเป็นมนุษย์ชายและมนุษย์หญิงนั้น มีลูกดกเต็มแผ่นดิน และนอกจากนั้นพระเจ้าทรงประทานอำนาจในการปกครองดูแล โลกนี้ ในเวลานั้นมนุษย์ต้องทำงานครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆและก็สตรีจะมีการตั้งครรภ์ แล้วจะมีการคลอดลูกจะมีลูกมากมาย ในเวลาแรกเริ่มก่อนที่มนุษย์ จะล้มลง เพราะเนื่องจากไปฟังคำกล่าวของมารหรือคำกล่าวของงู ซึ่งหลอกลวงว่าถ้าหากว่ากินผลไม้ ที่พระเจ้าทรงห้าม แล้วจะเป็นเหมือนพระเจ้า จะมีสติปัญญาสำนึกถึงความดีและความชั่วเอง เราพบว่าก่อนหน้านั้นพระเจ้าทรงอวยพรเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ทำงานมีความสุข ทำงานมีความสำเร็จ ทำงานแล้วเราพบเห็นมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จมากมาย การมีลูกก็เช่นกัน เป็นการอวยพรจากพระเจ้า แต่จากในพระธรรมปฐมกาลบทที่สาม เราพบว่าหลังจากที่มนุษย์หญิงและมนุษย์ชาย แทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า มนุษย์ชายและหญิงกลับฟังคำล่อลวงของงู เมื่อเดือนที่แล้วผมได้กล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงที่ฟังคำของงู แล้วก็กินผลไม้ที่พระเจ้าได้สั่งห้าม และผลปรากฏว่าเขาได้รับการพิพากษาจากพระเจ้า ในปฐมกาลบทที่สามก็มีเรื่องของการถูกแช่งสาปและถูกพิพากษาที่มาจากพระเจ้าด้วย มีสามฝ่ายด้วยกันที่ถูกพระเจ้าแช่งสาปและถูกพระเจ้าพิพากษา ตั้งแต่ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบสี่ได้กล่าวถึงงูซึ่งมาล่อลวง ล่อลวงมนุษย์หญิง ถูกพระเจ้าแช่งสาปแช่งสาปแต่ว่าเมื่อมาพูดถึงการถูกพิพากษาของหญิงและชายนั้น พระคัมภีร์ไม่ได้ใช้คำว่าถูกแช่งสาปแต่พูดถึงว่าเขาต้องรับการพิพากษา เขาจะต้องได้รับผลที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง ในเรื่องของงู ในเรื่องของมนุษย์ชายและมนุษย์หญิงนั้น สิ่งซึ่งพระเจ้าได้ทรงพิพากษาทั้งสามนี้มีสองเรื่องที่เหมือนกันและแตกต่างกัน ในเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับงูนั้น งูถูกการแช่งสาปในตนเองที่พระเจ้าทรงแช่งสาปก็คืองูนั้นถูกแช่งสาปโดยการที่จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง และจะต้องกินผงคลีดินจนตลอดชีวิต และเรื่องที่สองก็คือว่ามีการต่อสู้กันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กัน เราพบว่าในแง่ของงูนั้น งูนั้นถูกการแช่งสาป ที่ทำให้งูนั้น จะต้องเป็นศัตรู มีเป็นศัตรูกับหญิงรวมทั้งเชื้อสายของหญิง ในนี้ได้กล่าวถึงว่าพงพันธุ์ของงู จะทำร้ายมนุษย์แต่เชื้อสายของหญิงซึ่งต่อมาคือพระเยซู จะทำให้หัวของงูหรือซาตานแหลกนะฮะ เช่นเดียวกับหญิง ถูกพระเจ้าพิพากษา ในนี้ไม่ได้ใช้คำว่าแช่งสาปแต่ใช้ในลักษณะที่พระองค์พิพากษา นั่นหมายถึงว่าในตัวของหญิงนั้น พระเจ้าพิพากษาด้วยการเพิ่มความทุกข์ลำบากในตัวของหญิง เมื่อมีครรภ์ และการคลอดบุตรนะฮะ สิ่งซึ่งเกิดขึ้นในหญิงทั้งหลายในโลกนี้ตั้งแต่แรกเริ่มก็คือว่า ภายหลังจากที่เขาพ้นวัยของเด็ก เข้าสู่วัยรุ่น ในทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน หญิงจะต้องรับ ความทุกข์ยากลำบาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่าอนาคตต่อไปเขาจะตั้งครรภ์ แล้วก็ต่อไปจะมีการคลอดบุตร แล้วเมื่อ ตอนที่เขาต่อมาหญิงแต่งงานมีครอบครัว เวลาตั้งครรภ์ก็เจ็บทุกข์ทรมาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่คลอดบุตรนั้นมีความทุกข์ทรมานเจ็บปวดอย่างยิ่ง